はい、皆さんこんにちは ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เรามาแบบใหม่หลังจากที่เราได้ย้ายแพลตฟอร์มเข้าสู่บ้านแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราอยู่ใน TikTok กันมาเป็นเวลานานเนาะ ทีนี้ค่ะ ช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ เล่าหรือว่าเป็น สอนในเรื่องของไวยากรณ์และกันไวยากรณ์ง่ายๆหรือเปล่านะคะในระดับ ชีวิตประจำวันระดับกลาง บางทีก็เป็นระดับสูงบ้าง แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่แตะระดับสูงกันนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากพอสมควรเนาะ วันนี้ค่ะตามหัวข้อของเราเราจะมาพูดในเรื่องของรูปในหรือว่ารูปปฏิเสธนั่นเอง ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นกันเลยในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่แน่นอนวันนี้บางคนอาจจะได้เห็นว่าเฮ้ยนอกจากมันมีนายมีมาเซนแล้วมีสึด้วย มีนุ มีซารุด้วยเฮ้ยพวกนี้มันคืออะไร แน่นอนค่ะว่า เราไม่ค่อยได้เห็นมันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเนาะนอกจากไวยากรณ์บางตัวเท่านั้นที่เราแบบเห็นได้ในประจำวันนะคะอย่างเช่นตัวสึอย่างเงี้ยเราเห็นได้บ่อยเนาะ ทีนี้ค่ะต้องมาดูก่อนว่า แล้วมันแปลว่าอะไรในมาเซนมันแปลว่าปฏิเสธอยู่แล้ว เอาง่ายๆก็คือทั้งหมดที่เรียนกันวันนี้เป็นรูปปฏิเสธหมดเลยแปลว่าไม่ แต่ว่าวิธีการใช้มันก็จะต่างกันไป เช่นในเนี่ยเป็นในรูปของ กันเองพูดกับเพื่อนใช่ไหมคะมาเซนเป็นรูปสุภาพเนาะรูปมัสมาเซน สุภาพใช้กับชีวิตประจำวันนั่นเอง ทีนี้ค่ะไอ้สองอันเนี้ย เรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ไม่พูดถึงมันดีกว่าเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะใครยังไม่ได้เรียนก็กลับไปเรียนได้ก่อนนะคะแล้วค่อยมาดู อันหลังนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้เราจะพูดในเรื่องของตัวสื่อเนี่ยหรือว่าตัวสื่อมีเต็งๆเนี่ย แล้วก็ ตัวนุ สองหลักนี้เลยสองตัวหลักนี้เลยเราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ เราเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ดูประโยคตัวอย่างก่อนนะคะ
電気が使えないと明かりがなくなるだけでなく、テレビやスマートフォンが使えず、情報も入手しづらくなります。
ตอนนี้ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่ามีทั้ง使えないだけでなくแล้วก็使えず บางคนเห็นบอกว่าอ้าวนี่ไงมีในตรงแรกนะคะ使えないตรงแรกมีนักขือด้วยบางคนเรียนมาใช่ไหมนักขือดักเกเดนักขือ แล้วบางคนเห็นว่ามี使えずตรงนี้แปลว่าอะไร使えず使えずค่ะอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยずนี้เป็นรูปในเหมือนกันเกิดจาก รูปใน ตัดในทิ้งแล้วเติมず แปลว่าอะไร แปลว่า แปลว่าไม่ค่ะ ก็แปลว่าไม่นั่นแหละ แปลว่าไม่ แต่ว่าไม่นี้มันจะมีความหมายในเรื่องของการที่จะเอาไปต่อกับไวยากรณ์หรือว่าต่อกับประโยคด้านหลังอีก มีเพิ่มประโยคด้านหลังขึ้นมาอีก ดังนั้นถ้าแปลเป็นภาษาปกติ มันก็คือนาคุเตะนั่นเอง แปลว่านาคุเตะง่ายๆเลยนาคุเตะของเรานั่นเองนะคะ งงไหมงงไหม มันก็คือนาคุเตะของเรา ถามว่ามันต่างกันยังไง มันค่อนข้างที่จะเป็นภาษาทางการ ภาษาเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากขึ้น เราจะเจอได้ในข่าวอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้ค่ะ ประโยคต่อมาของเรานั่นเองนะคะ ก็คือทุกคนอ่านได้ไหมคะ ทุกคนอ่านได้เนาะ ยูดัง รู้จักยูดันไหมคะ ยูดันก็คือประมาทใช่ไหม ยูดังโอ สุรุ ใช่ไหม ยูดังโอสุรุก็คือประมาทนั่นเอง ในประโยคนี้ค่ะ เขาใช้คำว่า ยูดันเซซุนิ คัคุนินชิเตกุดาไซ ยูดันเซซุนิคัคุนินชิเตกุดาไซ คัคุนินชิเตกุดาไซแปลว่าอะไร ตรวจสอบให้แน่ใจก่อน ยูดันแปลว่าประมาท เราเรียนมาแล้วว่า
ไวยากรณ์ ず
แปลว่า ไม่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีนิข้างหลัง ก็คือตัวซึมีนิข้างหลังเพิ่มมา มันจะไม่ใช่แค่นักกุเตะธรรมดา มันจะเหมือนกับ มันจะแปลว่า ไนเดะ ไนเดะ มันหมายถึงว่าห้ามทำนะ ไนเดะตัวนี้มันหมายถึง ทำโดยไม่ค่ะ ทำโดยไม่จุดๆนะคะ ทีนี้ค่ะ มันจะพิเศษนิดนึง ถ้าเป็นซุรุ ปกติซุรุเราเปลี่ยนเป็นชิไนใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราเอามาเปลี่ยนเป็นสึหรือเปลี่ยนเป็นไนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะไม่ใช้ว่าชิซึหรือชิซึนินะคะ เราจะเปลี่ยนสึเป็นเซนั่นเองนะคะ ซุรุเปลี่ยนเป็นเซ แล้วเติมด้วยซึซึนิก็ว่าไปเป็นเซซึนิ ดังนั้นประโยคนี้ยูดันเซซึนิคัคนิชิเตกุดาไซก็คือกรุณาตรวจสอบให้แน่ใจโดยไม่ประมาทนั่นเอง หมายความว่าอะไรก็คือแบบตรวจสอบให้แน่ใจนั่นแหละ โดยที่อย่าประมาทเลยนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือยูดัง ชิไนเดะ เห็นไหมยูดันเซซึนิกับยูดันชิไนเดะมีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบริบทการใช้จะแตกต่างกันไปเนาะ อย่างที่เราเคยบอกไป
หลังจากที่เราได้เรียนสึแล้วก็ซึนิไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ประโยคแรกของเราที่เรายังแปลค้างไว้อยู่เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแปลว่าอะไร
อีประโยคเนี้ยมันแปลว่าอะไร เดี๋ยวแปลประโยคหลังสุดก่อนแล้วกันนะโจโฮอะไรเนี่ยนะคะ มันแปลว่า การรับข้อมูลหรือว่าการรับข่าวสาร โจโฮก็คือข้อมูลข่าวสารใช่ไหม โจโฮโมนิวชูชิซึรักุนาริมัส ชิซึรักหรือชิซึไรนั่นแปลว่า รับได้ยากค่ะ ก็คือรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้ยากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ อีประโยคข้างหน้าแปลว่าอะไรบ้าง ไนโตะตัวแรก เห็นไหม ไนโตะตัวแรก เด้งกิกัตสกายไนโตะ ถ้าไม่สามารถใช้ ไฟฟ้าได้ ทำไมมันจะทำไม ถ้าไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ อาคาริกะ นักคุนารุ ดักเกเดนะ คือ ดักเกเดนะ คือเป็นไวยากรณ์ แปลว่า ไม่ใช่แค่ใช่ไหมไม่ใช่แค่ แสดงว่ามันต้องมีอย่างอื่นต่อมาอีก ไม่ใช่แค่อะไร ไม่ใช่แค่明かりがなくなるไม่ใช่แค่ที่จะไม่มีไฟใช้ไม่มีแสงสว่างใช้อะไรอย่างนี้ แล้วมันทำไมเอ่ยテレビやスマートフォンが使えずนี่使えずของเราずของเราแปลว่าอะไรนะ แปลว่าไม่ใช่ไหมหรือแปลว่าなくてแปลว่าอะไร แปลว่าเทเลบีเนี่ยเทเลบิสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ ก็คือทีวีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้ฮะทั้งนั้นในประโยคเนี่ยทั้งหมดมันจะแปลว่า ถ้าไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ ไม่ใช่แค่ไม่มีแสงสว่างเท่านั้น ทีวีหรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้ ดังนั้นค่ะทำไมเอ่ยโจโฮก็คือข้อมูลของเราเนี่ยก็จะสามารถรับได้ยากขึ้น สามารถรับข้อมูลข่าวสารได้ยากขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือจืธรรมดาของเรา จืนี้เราเคลียร์แล้วนะคะต่างกันยังไง โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูโคโกะกันบ้าง โคโกะคืออะไร โคโกะคือภาษาเก่า ภาษาเก่าของเราก็คือไวยากรณ์ที่เก่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าสู่ภาษาเก่าแล้ว อันนี้มันก็จะมีความยากของระดับภาษามากขึ้นไป และโคโกะของเราวันนี้เราจะเรียนอยู่ทั้งหมด 2 ตัวไม่ใช่2ตัวหรอกก็คือตัวเดียวนั่นเองนะคะ ก็คือ นุนั่นเอง วันนี้จะมาดูในเรื่องของนุ แล้วก็จะเสริมเรื่องเนบะด้วยอุ้ยเนบะตายแล้วเนบะมีซะซารุด้วยนั่นเองนะฮะเรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลย ประโยคของเราคือยูดันมาแล้วยูดันมาแล้วยูดันโนเซเดโยคิเซนุเอรากะโอโคตะทุกคนเห็นคำที่เราคุ้นเคยไหมฮะยูดันยูดันเราคุ้นเคยมาแล้วยูดันแปลว่าอะไรประมาทยูดันโนเซเดเซเดไวยากรณ์แปลว่าเพราะแต่หมายถึงว่าเพราะอันนี้แหละมันเป็นเหตุผลที่มันไม่ดีหรือทำให้เกิดสิ่งที่มันไม่ดีตามมานั่นเองนะคะยูดันโนเซเดเพราะความประมาททำไมเอ่ยโยคิเซนุโยคิเซนุเอาไปก่อนว่ามันแปลว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ไม่ที่มันแบบที่ไม่คาดการณ์ได้ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะที่คาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเอราก็คือความผิดพลาดใช่ไหมความผิดพลาดกะโอโคตะก็คือเกิดนั่นเอง ดังนั้นทั้งประโยคนี้มันจะแปลว่า เป็นเพราะความชะล่าใจเป็นเพราะความประมาทเนี่ยทำให้มันเกิดข้อผิดพลาดที่ไม่คาดคิดมาก่อนไม่สามารถคาดการณ์ได้ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะ เราเรียนสื่อมาแล้วสื่อนี้มาแล้ว เรามาเจอตัวใหม่เซนุเซนุหรือถ้าถอดไวยากรณ์มาเลยก็คือมันก็คือนุนั่นเอง นุเนี่ยเป็นไวยากรณ์ที่เราจะใช้ ใช้เชื่อมค่ะ ใช้เชื่อมแล้วใช้ประโยคได้ด้วย นุเนี่ยมันเทียบเท่ากับ ในนั่นเอง ในธรรมดาปกติเลย นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้จบประโยคได้ ใช้เอาไปต่อก็ได้ เช่น คนที่ไม่รู้จักชิราไนฮิโตะอย่างเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นนุได้ เป็นชิรานุฮิโตะอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะวิธีการเปลี่ยนก็คือรูปนายตัดไตทิ้งเติมนุ เหมือนกันกับตัวสุนิเลย ดังนั้นซุรุเราก็จะไม่ใช้ชินุนะคะ เราจะใช้เป็นเซนุนั่นเองนะคะ ไอ้พวกสุเป็นเซเนี่ย มีเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องจำด้วยนะคะว่าสุเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นไวยากรณ์สั้นๆแบบเนี้ยเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นเซนั่นเองนะคะ จึงเป็นที่มาของโยกิเซนุเห็นไหมโยกิเซนุ โยกิเซนุเนี่ยถ้าเราพูดปกติมันก็คือโยกิชิไนใช่ไหมโยกิชิไนหรือโยกิเดคิไนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็จะไปต่อกับเอราเนาะมันก็คือขยายเอราอีกทีนึงนั่นเองนะคะ มาดูต่อมาค่ะเป็นวลีมาดูวลีต่อมาบ้างวลีต่อมาค่ะชิรานุฮิโตะเห็นไหมเราพูดไปแล้วชิรานุฮิโตะ ถ้าพูดปัจจุบันเลยภาษาปัจจุบันเลยนะคะก็คือเป็นชิราไนฮิโตะก็คือคนที่ไม่รู้จักนั่นเองดังนั้นนุเนี่ยนอกจากจะเอาไปใช้จบประโยคได้แล้วเอามาใช้ขยายคำอย่างนี้ เอามาใช้ขยายหน้าคำแบบนี้ก็ได้นะคะเอาไว้เชื่อมนั่นเองชิรานุฮิโตะ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกชิรานุฮิโตะเนี่ยบางคนอาจจะคุ้นๆเนาะในพวกแบบนิยาย นวนิยายโชเซ็ตสึงานเขียน light novel อะไรต่างๆเนี่ยเราจะเจอชิรานุฮิโตะ บ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูคำต่อมา นะคะ絶対に許せぬอ้าว絶対に許せぬ許せない許す許せるก็คือไม่สามารถ ให้ อภัยได้許せるก็คือให้อภัยสามารถให้อภัยได้นั่นเองนะฮะทำเป็นรูปในก็คือ許せないเนาะ許せないตัดในทิ้งเติมนุนอกจากจะเอาไปขยายแล้วนุสามารถที่จะเอาไปใช้ในการจบประโยคได้เหมือนอย่างข้อนี้เซตใต้นี้ก็คือไม่ก็คือ เด็ดขาดนะฮะเซตใต้นี้ยูรุเซนุก็คือไม่สามารถให้อภัยได้เด็ดขาดนั่นเอง ถ้าเป็นประโยคธรรมดาชีวิตประจำวันแล้วก็คือ เจตใต้นี้ยูรุเซไนเห็นไหมง่ายๆนิดเดียวทุกคน อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะเนี่ยเราจะใช้กันประมาณนี้เราเจอกันบ่อยประมาณนี้ทีนี้ค่ะ นุเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นอึนได้ อึนได้เช่น ชีรังเข้า ชีรังเข้าเห็นไหมเราบอกว่านุเราเปลี่ยนเป็นอึนได้เห็นไหมชีรังเข้าหรือว่าชีรานุเข้าแปลว่าอะไรหน้าที่เราไม่รู้จักหรือหน้าที่เราไม่รู้จักมาก่อนไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยชีรานุฮิโตะ ชีรานุเข้าโทษทีชีรานุเข้าชีรังเข้าอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นั่นเอง เช่นอะไรที่เราจะเจอบ่อยชีรันไนชีรังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูต่ออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเนบะ เนบะเนี่ยเราลองเดาซิว่ามันน่าจะมีความหมายว่าอะไร ทุกคนน่าจะคุ้นๆไหมมีบะข้างหลังบะมันคือรูป อะไรเอ่ย มันคือรูปเงื่อนไขนั่นเอง เช่นเคเรบะเดอาเรบะ ซูเรบะ อะไรอย่างนี้ บวกกับไนก็กลายเป็นนาเคเรบะ ไนบวกกับ บะ กลายเป็นนาเคเรบะ ตัดอีทิ้งเติมเคเรบะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว อันนี้คือพื้นฐานเนาะ นาเคเรบะ ดังนั้นเนบะจึงมีความหมายเท่ากับ นาเคเรบะนั่นเอง ทีนี้ค่ะ ตัวอย่างไวยากรณ์เช่นอะไรบ้าง เช่นนาเคเรบะนาระไนแปลว่าต้องใช่ไหม N4 N5 นาเคเรบะนาระไน ดังนั้นเรามาดูประโยคตัวอย่างดีกว่าที่ใช้นาเคเรบะนาระไน เช่น絶対に合格しなければならないต้องผ่านให้ได้ ต้องผ่านแน่ๆอะไรอย่างนี้ ต้องผ่านให้ได้ ต้องผ่านให้ได้นะคะ合格にไม่ใช่合格に絶対に合格しなければならないทีนี้ค่ะしなければならないเราเปลี่ยนให้เป็นภาษาเก่าขึ้นมา จำได้ว่าสุรุของเราเนี่ยเราตัดสุรุทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นเซ ใช่ไหมใช่ไหม เซบวกซึนี้เซบวกซึเซบวกนุ เซบวกอึนอะไรก็ว่าไป ดังนั้น เนบะของเราก็ต้องทำเป็นเซเหมือนกันมันก็กลายเป็นเซเนบะนั่นเองเซเนบะ แค่นี้ค่ะเราก็จบแล้ว絶対に合格せねばจบไหมจบแค่นี้เลย ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วมีความหมายต้องในตัวต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านแน่ๆทีนี้ค่ะเราเรียนมาแล้วว่า ไวยากรณ์นาเคเรบะนาระไนของเราเนี่ยมันยังไม่จบเราเอานาเคเรบะมาบวกกับนาระไนได้เราก็เอา เซเนบะบวกกับนาระไนได้เพิ่มเข้าไปอีกกลายเป็นโกกักุเซเนบะนาระไน ทีนี้ค่ะ เราจำได้ไหมว่านาระไนของเราเนี่ย ไนลงท้ายเนี่ย อะไรใช้แทนไนได้บ้างมีสึ มีนุ มีอึนมีซึนิใช่ไหมแต่ว่าอะไรที่มันลงท้ายได้นะถ้าเราย้อนกลับไป นุเราเอามาใช้ลงท้ายได้ใช่ไหม ดังนั้นเราก็เปลี่ยนไนเป็นนุได้กลายเป็น โกกักุเซเนบะนารานุ จบ นะ เก็ตไหมฮะ ยากสุดๆไปเลยนะฮะไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันแน่นอนนะคงไม่มีใครเดิน ไปในชีวิตประจำวันเดินไปในย่านโตเกียวทาวเวอร์หรือว่าย่านอิเคบุคุโรแล้วก็แบบไปเจอคนญี่ปุ่นแบบพูดด้วยภาษาสมัยเอโดะนาระยาโยอิกุโมโตะอะไรเงี้ยไม่ มันคงไม่มีนะฮะ ต่อมาดีกว่าเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว ตระกูลซารุนะฮะซารุ แปลว่าอะไรกันนะ ざるเนี่ย เริ่มแล้วนะคะ ざるตัวสุดท้ายแล้วทุกคนสู้ๆกันนะคะ แต่ว่าความจริงมันก็ควรที่ต้องจบตั้งแต่ ずกับ ぬได้แล้วแหละ เพราะว่าอันหลังเราก็ไม่ค่อยเจอแล้วเนาะ แต่ ざるを得ないหรือว่า ざるธรรมดาเนี่ย เราเจอได้ในไวยากรณ์ระดับ N2 N1 นะ N2 N1 ขึ้นไปเนาะ โดยในหนังสือ N2 เนี่ยเราก็มีแล้ว อย่างเช่น JLPT Go JLPT N2 หรือรวมไวยากรณ์ N2 เนี่ยเราก็มีแล้ว ざるを得ないดังนั้นเราจะไม่พูดในเรื่องของ ざるแยกๆเนาะแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าวิธีการเปลี่ยน ざるมีความหมายเหมือนรูป ないปกติเลยนะคะมีความหมายเหมือน ぬมีความหมายเหมือน うんมีความหมายเหมือน ねばปกติ มีความเหมือน ずอะไรพวกนี้ปกติเลยนะคะยิบยิบยิบนะคะบาบาไปเรียบร้อย มันจะเหมือนกัน ดังนั้นเราจะไม่พูดแล้วเนาะเรื่องการความหมายอะไรต่างๆ ดังนั้นเรามาดูกันวิธีการเปลี่ยนเหมือนกันกับทุกอย่าง อีรูปอื่นทำยังไงรูปนี้ก็ทำอย่างนั้นนะฮะ するเปลี่ยนเป็น せก็กลายเป็น せざるรูป ないตัด ないทิ้งปกตินะฮะทุกคน ทีนี้เรามาพูดในหัวข้อไวยากรณ์ ざるを得ないดีกว่า ざるを得ないมันก็จะแปลว่า ไม่อยากทำเช่นนั้นแหละนะตามในหนังสือเขาบอกว่าไม่อยากทำแบบนั้น แต่ก็แบบไม่อยากทำนะ แต่ก็จำเป็นต้องทำอ่ะมันมีความหมายว่าจำเป็นต้องทำจำต้องจุดๆนะฮะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าอันนี้เอามาจาก GoJPT เนาะเพราะว่าจะได้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะฮะ週末も仕事で出かけざるを得ないสุดสัปดาห์ใช่ไหม週末週末สุดสัปดาห์ก็ทำไมเอ่ยจำต้องออกไปข้างนอกนะฮะจำต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าอะไร仕事でเรื่องงานนั่นเองแสดงว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้อยากที่จะออกไปข้างนอกนั่นเองนะคะแต่ก็มาแบบมันต้องจำต่อไปมันจำเป็นต้องออกไปแล้วอะดังนั้นเราก็เลยต้องใช้ ざるを得ないไม่ได้อีก เอาเป็นこのまま赤字が続けばหากยังขาดทุนแบบนี้ต่อไป経営方針を変更せざるを得ないだろうคงจำต้องนะฮะก็คือจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายการบริหารแสดงว่าเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนแต่ว่ามันมีเหตุผลอันเนี้ยทำให้เป็นแบบมันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะมันคงจะต้องเปลี่ยนจริงๆนะฮะอันนี้เป็น ざるを得ないหรือว่าเป็น ざるที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันนะคะเนี่ยรูปนายของญี่ปุ่นมีเยอะแยะมากมายนะคะเป็นภาษาเก่าแล้วก็บางภาษาก็หลงเหลือมาอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะคะดังนั้นเอาเท่าที่ไหวนะคะค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นต้องยัดทั้งหมดนี้ภายในวันเดียวเนาะอันนี้เราแค่มาบอกให้ดูเฉยๆว่าแต่ละไวยากรณ์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันประมาณนี้สุดท้ายละ นะคะขายของกันนิดนึงนะคะช่วยกันทำมาหากินนะคะทุกคนกริยาภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันมีเยอะแยะเนาะวันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้ 442 ตัวโดยประมาณนะอาจจะบวกลบ 10-20 ตัวอะไรก็ว่าไป แต่นับได้ประมาณนี้ 442 ตัวนี้ก็จะเป็นคำกริยา N5 N4 ภาษาญี่ปุ่นเนาะที่เราควรจะจำไว้ มีสำนวนบ้างเล็กน้อย มีคำกริยาที่มันแบบเกินระดับมาบ้างอาจจะอยู่ใน N3 อาจจะอยู่ใน N2 บ้าง ส่วนใหญ่ N2 จะไม่มีหรอก ส่วนใหญ่จะเป็น N3 มากกว่าเนาะ 442 คำนะคะ ทั้งหมด 79 บาท ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ IG นะคะหรือเข้าไป TikTok ก็ได้เนาะให้ทัก DM ไปนะคะ โทรมาจีบก็ได้นะคะ <laughs> ล้อเล่นเนาะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเราก็จะกลับมาพร้อมกับไวยากรณ์ที่น่าปวดหัวอีก เช่นเคยอีกมากมาย ให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ